เช่นเคยครับผมนะที่เสียงดนตรีเสียงปรบมือดังกึกก้องเส้นหนึ่งครั้งครับพี่น้อง ขอบคุณมากมายครับผมนะขอบคุณด้วยนะกวักมือเรียก ต้องขอโทษด้วยอาจจะลงไปไม่ได้เพราะว่าเวทีมันไกลนะครับถ้าเกิดว่ามีวินมอเตอร์ไซค์ตรงนี้ผมอาจจะนั่งวินมอเตอร์ไซค์รับรางวัลที่คุณพี่ก็ได้ นะครับ ลงไปอาจอาจเกรงกาว่ามันจะเสียเวลาขอทานโทษนะคุณพี่นะ
เออ
นะครับผมนะถ้าเกิดว่าไม่มีปัญหาอะไรคุณพี่เดินให้ผมได้ไหมล่ะ ได้ไหมโอเคไม่ได้ไม่เป็นไร
เฮ้ย
นะวันนี้บวชผมทั้งที
ทำไม
มาไม่ธรรมดาแน่นอนครับผมนะต้องจ้างวงดนตรีใหญ่แบบนี้วงวาเลนไทน์อ่างทองมาอยู่แล้ว
ครับ จ้ะ
และที่สำคัญต้องมีศิลปินรับเชิญอยู่แล้วด้วย
ครับ
วันนี้เดินทางมาถึงที่เรียบร้อยกันแล้ว
ใครวะน่ะ
ไม่รู้จักเหรอ
ใครแล้วก็ยังไม่ได้บอกเลย
อยากรู้ไหมล่ะ
อยากรู้
เสียงปรบมือดังต้อนรับ ใหญ่ วาเลนไทน์ครับผม
ลูกสอนเพชรอะไร
ไม่ใช่ลูกที่ใครลูกมันทำวะ
โอ้โหเต้นมาเชียว พอนะร้องพอนะ
ยังไม่ได้บวชเลยนะ
อ๋อเต้นได้ อยู่ที่ไหนเห็นใครต่อใครเรียกผมพี่ลีพอผมยกมือชี้ก็เหมือนตอนรามตอนนายเคย จมูกโด่งโด่งมือสองแล้วพงเหลือเกิน วันก่อนมีคนเอิญว่าไอ้เบิร์ดธงชัยแม่งกอ มีคนมาขอลายเซ็นฉันมือเป็นวัน สองหูได้ยินช้าลูกชายสมบัติใช่ไหมน้อง หากเล่นละครจะต้องเสียเรียมหงอจอ หากให้ผมวิเคราะห์ตัวผมนั้นเหมาะผมสุมาน แต่งตัวไปงานวัยรุ่นพากันมารุมจีเรียกผมว่าแดนดีทูบีดูสิอะไรจะปานนั้น ขอถ่ายรูปด้วยยอมเสียเวลาไม่ว่ากัน อยากไปออกเทปทุกวันกับน้องเบนพอชิต้า
สุดยอด
อะไรนักหนาแล้วมีปัญหาในความหล่อ ผมจึงไปหาหมอขอรับคำปรึกษา หมอตรวจร่างกายไม่ทันเท่าไรก็ยิ้มสบตาบอกทุกอย่างที่เล่ามาเพราะผมกินยา ติดต่อ
สวัสดีพี่ใหญ่ด้วยครับผม
ขอบคุณครับกำลังเต้น
ไอ้ร้องไม่เท่าไหร่ชอบมันเต้นนี่ สนุกสนานกันครับ
โอ้ย วันนั้นผมเต็มที่อ๋อได้พอนะ แต่งตัวไปงานวัยรุ่นพากันมาลงทีเรียกผมว่าเดินทูบีดูซิอะไรจะปานนั้น พอถ่ายรูปด้วยยอมเสียเวลาไม่ว่ากัน อยากให้ออกเทปคู่ขวัญกับน้องเบนพรชิตา อะไรนักหนามันมีปัญหาในความหล่อ ผมจึงไปหาหมอขอรับคำปรึกษา มาตรวจร่างกายไม่ทันเท่าไรก็ยิ้มสบตาบอกทุกอย่างที่เล่ามาว่าผมกินยา ผิดซอง
เฮ้ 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 ปรบมือครับพี่น้องครับเราหาอะไรครับพี่น้อง
เฮ้ย
งานหน้าแดงเต็มที่
มึงอย่าไปดุคนดูเขาสิคนน่ะ
ไม่ได้ดูมันไกลไอ้กูไม่ได้ยินกัน
แหมไม่เป็นไรหรอกอยู่ไกลๆทีแรกก็ตั้งใจจะเลี้ยงตรงนี้แหละ
ครับผม
แต่เขากลัวฝนไงก็ต้องย้ายไปอยู่ตรงโน้น
อ๋อไม่ต้องกลัวครับผมตอนนี้ลมพัดไปหมดแล้ว
ครับผม
ครับผมนั้นมีแต่ลมตอนนี้ฝนไม่มี
ไม่มีครับ
นะครับผมพี่ร้องเพลงอะไรอ่ะ
อ๋อกินยาผิดซองครับ
พี่ใจพี่ซอง
ยิ่งยงยอดบัวงาม
โอ้โหเหมือนอะไรเขาเลยแกเนี่ย
ทำไม
โอ้โหดูจากจมูกดิ
ทำไมอ่ะ
อย่างกับพี่เป้าสายัน
พี่เป้าสายัน
พี่เป้าสายันไง
มันจะเป็นไปได้อย่างไร
เฮ้ย
ผมก็ร้องเพลงของยิ่งยงอยู่ดีๆคุณจะมาให้ผมเป็นสายัน
เฮ้ย
คงจะ เป็นไปไม่ได้
เอาอะไรล้วงคอก่อนไหมพี่เป้า
ก็ต้องเป็นอย่างนี้
เออ
ใจ
สักเพลงไหม
จะ ได้ยินไม่ว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ แต่ไม่ใช่เจ้าน้ำตา
สุดยอด
เสียงโอ้
นี่ พี่เป้าก็เหมือน ไอ้ผมขำแบบนี้นี่เหมือนอาจารย์พรศักดิ์เหมือนกันนะเนี่ย
อะไรนะ
พรศักดิ์ส่องแสง
จะเป็นไปได้ยังไงนะ
ไม่เป็นไปได้ดิ ลองถูก
โอ้ย มีเมียแก่อ่อนกว่าแม่ปีเดียวทิ้งไม่ได้ด้วยเที่ยวต้องคอยเช็ดเยี่ยวเช็ดที วันนั้นเช็ดไม่โดนเสือกไปโดนตรง อาจารย์พรศักดิ์ พรศักดิ์เป็นคนอารมณ์ดี
มาขำอะไรตรงนี้ล่ะ
พรศักดิ์เป็นคนอารมณ์ดี
เออจริงๆเซลเป็นไงพี่เขามีน้ำใจปั่นจักรยานรางวัลมาให้
นี่
ดูซิระหว่างแกกับผมเขาจะให้ ใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมึงนาคปะเนี่ย เฮ้ยทำไมผมทรงเดียวกันนาคเลยวะ
กำลังฮิตกำลังฮิต
งานนี้จัดใหญ่โตมากเลยนะ
ครับผม
แต่เสียดาย
เสียดายอะไร
บวชแค่สองวันเอง
บ้า
เนี่ยเห็นไหมในป้ายเนี่ยสิบเจ็ดกับสิบแปดแค่นั้นเอง
สองวันหมายถึงว่าจัดงาน
ลา
โกนหัวแล้วนี้กินเลี้ยงเอ้ยจะบ้าเหรอฮะ ไอ้หนุ่มนี่ใครเนี่ย
อันนี้ดาราเราจะไม่ได้เหรอ
ใครนะ
ท็อปไง
เอาท็อปหลอมมายืนดำอยู่ได้หา
เต้นกับพี่เตาร้องเต้นกับพี่เตาร้อง
อะไรเชียว โอ้ยต้องเต้นดีไงเชียว
อะ
นี่ มึงขำอะไร ต้องเต้นแบบนี้
ไอ้หมอเป็นนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครวะ
อะไรมึงมาจู้จี้กับกูเนี่ย
ทำไม
มึงถามจริง
ทำไมครับ
มึงจะบวชเนี่ยจะเสียศาสนาเขาไหมมึง
จะเสียศาสนาคนตั้งใจบวชจะเสียศาสนายังไงเรา
คนเรานี่ก่อนจะบวชนี่ต้องนับถือศีลแล้วอย่างน้อยก็ต้องห้าข้อ
ครับผมทำไม
หนึ่งศีลนี้มึงได้ไหม
โอติห้าข้อก่อนบวชที่ผมต้องท่องอยู่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ศีลนี่ได้ไหม
ได้สิครับคุณ
ลองท่องให้คนที่มาดูวันนี้มากินเลี้ยงวันนี้ฟังสัก ยี่สิบแปดข้อดิ
เอาห้าข้อพอจำมาแค่ห้าข้อ
เอาห้าข้อก็ได้
พอเดคนจะบวชมันต้องได้แล้วศีลห้า
อ่าอย่าบอกนะปาหานั่นไม่ให้ค่าสัตว์นะ อ่าได้ได้ได้
นี่เรื่องยังไงวะเนี่ย
ได้ได้ได้
โอเคอาจารย์ ยก
เฮ้ยนี่ก็เสียงเด็กวัดเด็กมันตื่นทำไมเด็กวัดทั้งนั้นเลย
จะบ้าเหรอ
เฮ้ยมึงจะโยก
ศีลห้านะ
มึงจะโยกทำเหี้ยอะไรล่ะ
เอาโยกให้จังหวะก่อนไง
ผมก็นึกว่าพระคงฟางมาดิ
โอเค
กูเต้นไปครึ่งชั่วโมงเฮ้ยเฮ้ย
จะร้องตอนไหน
เดี๋ยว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 
อะไร
ไอ้เหี้ยว่าอะไรจะท้องเนี่ย
จะปานาอยู่แล้วเนี่ยจะพูดแบบนี้
เออไม่น่า
ปานาเขาว่าห้ามฆ่าสัตว์แต่ว่าฆ่านอกคนอันนี้ก็ไม่เป็นไร อันนี้เขาว่าห้ามลักทรัพย์แต่ตำรวจไม่จับอันนี้ก็ไม่เป็นไร มุสาเขาว่าห้ามพูดเท็จเราพูดสำแหละอันนี้ก็ไม่เป็นไร สุราเขาแปลว่าเหล้า สุรานี่ก็แปลว่าเหล้าแต่เราซื้อของนี่ก็ไม่เป็นไรกาเมสุมิจฉาจะไม่หนาวลูกที่เขาจะไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่น
ไอ้สัตว์เอ้ยไม่เรียนให้กูเล่นเลย เดี๋ยวมันจะหาคนเนี่ย มันจะไม่เหมือนตอนนับเลยว่า
กาเมอะไรนะชาเลย
กาเมสุมิจฉา
เออ
จำไว้หนาลูกเมียเขา
เออ
แต่ถ้ามันยอมเรา
ทำยังไง
จงรีบเอาเข้าโรงแรม ถ้าพี่งานไหนเอ็กก่อนนะว่าข้อสุดท้าย หยุดก่อนไม่บอกหยุดผมก็ยาวเลยที
อันนี้เราเอากันสดๆเลยไงความสามารถไง
ครับผม
แล้วบวชบวชตรงนี้บวชตรงนี้บอกตรงเลยว่าวันนี้ฝนฟ้าอาจจะไม่ค่อยเป็นใจ
ครับผม
แต่ตอนนี้ก็ถือว่าไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
มีความหนักใจไหมเวลาจะบวชเนี่ย
โอ้ยมีความหนักใจสิครับพี่ใหญ่ครับ
อาจจะหนักใจเลยนอกจากภูมิใจและดีใจ
โอ้ยตาที่เชิญไปไม่จะมีใครมาบ้างโต๊ะจะพอนั่งหรือเปล่าดนตรีจะเล่นดีไหม อาหารจะถูกปากหรือเปล่า ในต้องไม่หนักอกหนักใจพวกแขกที่มาร่วมงานเนี่ย
จะหนักใจทำไมเขามากันเยอะแยะ
เอาแขกมีหลายประเภทครับพี่ใหญ่
มีอะไรบ้าง
ประเภทแรก
ยังไง
ใส่ซองสองร้อย
อ่า
แต่แรกเป็นแบงค์ย่อยมาทั้งหมด อะไรตกใจทำไมอ่ะ
ตกใจทำไมมันจะไปเหรอ
ไม่นี่ ดนตรีเล่นไม่ดีออกสี่สิบ
สี่สิบ
อาหารไม่ไหลออกสี่สิบ
สี่สิบแปดสิบแล้ว
เป็นเศร้าเป็นป้อออกอีกยี่สิบ
อ่าร้อยหนึ่งแล้ว
เหลือร้อยเดียว
ร้อยเดียว
ประเภทที่สองพี่ใหญ่
มีเหรอ
ไม่เยอะ
อะไร
ประเภทที่สองใส่ซองแค่ห้าสิบ
เออ
แต่ว่าพามากินกันทั้งครอบครัว
งานนี้ไม่มีหรอก
โอ้ยมีสิ
ยังไง
สังเกตง่ายๆโต๊ะจะนั่งแยกของเขาหนึ่งเขา
ดูยังไง
ไปอยู่ในมุมมืด นั่นไงชูมือแล้วเขาเรียกเขาเรียกตังค์ไม่รับตีนครับนะ
อ่า ตังสิตัง
ประเภทสุดท้าย
ยังไง
ประเภทแขกไม่ได้รับเชิญแต่ว่าบังเอิญมีเพื่อนเยอะ
เฮ้ยเป็นยังไงวะ
ไอ้พวกนี้อาหารมีสิ่งที่มันปรารถนา
อ้าวแล้วยังไง
สุราเท่านั้นที่มันต้องการ
เฮ้ยบ้าไปแล้ว
ตอนโดนทีตอนนี้หน่อยข้างในเจ้าเมืองพอชาโดเล่นเพลงมันมันเท่านั้นเนี่ย
เอายังไง
ตีกันที่ผายหมดเลยพวกนี้พี่
งานนี้ก็ไม่ตีกันหรอก
อะไรนะ
อ่า
รู้ได้ไงไม่มีอ่ะ เพราะเผลอโต๊ะเนี่ยที่มาด้วยกันไปต่อยกันเองเชื่อผมไหม
เอาพวกเดียวกันทั้งนั้น
อยากได้อยากเล่น
แล้วเวลาบวชเนี่ย
ครับ
ถามจริงอะ
อยากรู้อะไรจังเลยวะ
จ้างจ้างหมอทำขวัญที่ไหนมา
หมอท้องขวัญตอนแรกจะจ้างทศพล
อ้าวแล้วทำไมไม่จ้าง
แต่ที่ทศพลติดงานไง
อ่า
ก็เลยต้องหาพระมาสอน
แล้วทำไมไม่บอกกูอ่ะ
ทำไมจะทำได้เหรอ
โอ้ยสบู่ก็สบายยังไม่ได้เล่นนานนะสบู่เนี่ย
เนี่ย ทำได้เหรอ
ทำไมจะทำไม่ได้ล่ะคุณพี่
เฮ้ยเฮ้ย ลองดูดิเผื่อว่ามีใครบวชลูกบวชหลานเพื่อหาแค่ไปทำขวัญ
อยากจะหาทำขวัญ
ใช่
ใครมาขายเกี๊ยวไอ้เหี้ย ฟรีฟรีสวัสดีมงคลชัยพ่อนาค พรุ่งนี้แล้วนะที่พ่อนาคจะไม่ได้เป็นคน เฮ้ย
เป็นคนนี่
พ่อนาคจะเข้าสู่วังวนของพระศาสดา
ขอโทษ
แต่คืนนี้ยังพอมีเวลานะพ่อนาค
ได้เหรอ
เอาไปสั่งเสียคนที่เรารักพรุ่งนี้เราจะบวชแล้ว
อ๋อ
พ่อนาคเอ๋ย
ชอบผู้ชาย
ตอนที่เจ้าอยู่ในครรภ์มารดา แม่เจ้าลำบากหนักหนาหน้าซีเสียว
คุณน้ำตาไหล
ต้องอดเปรี้ยวอดหวานอดมันอดเผ็ดแถมยังต้องอดโดนพ่อเขาปนา
เออ เด็กเยอะแยะ
พาไปกินแกงเผ็ดๆนี่นะพนาจ๋า
โอ้ ใจหาย
ครั้นเจ้ากำเนิดเกิดมา แม่เจ้ายังลำบากหนักหนาไม่แพ้กัน กลางวันต้องเอานมให้เจ้าดูดกลางคืนต้องเอาตูดให้พ่อเจ้าดัน
เฮ้ย ทะลึ่งตึงตังนี้ใครจะหาแกไปทำขวัญเลยใหญ่
เรื่องที่ไหนนะคุณนะ
ทำไมครับ
เมื่อก่อนนี้เราอยู่กันสองคนเมื่อที่นอนแค่นี้เราก็นอนไม่ได้
ครับ
ตอนนี้พอเรามีลูกแล้วเนี่ยที่นอนจากใหญ่ๆมันก็กลายเป็นเล็กลงแน่นอนลูกแม่มันก็ทับตูดไปทั้งนั้นหน่อยเอออย่างเงี้ย
อะไรใช่ อ้า ว เหมือนเมื่อคืนก่อนนะ
ใช่ครับ
ที่พี่โจ้มานอนกับเราสามคนครับ
ไอ้เหี้ย พี่โจ้นี่ใคร
อะไรนะ
เมียกูไอ้บ้า
อะไร
เมียหมอ
เอาเมียจริงเลยนะ
โอ้หน้าตาดีๆจะไปเหลือเหรอ
โถ่แดนเซอร์ต้องสามเลยหาเลย
เสียใจด้วยนะน้อง
ครับ
เอ็งยังต้องอกหักกันไปอีกนาน
ใน โอเคอะไรว่าไปพี่ใหญ่
พ่อนาเอ้
ยังไม่จบอีกครับ
ย ตอนเจ้ากำเนิดออกมาจากครรภ์มารดา พ่อนากินนมมารดาหรือกินนมตามนี้
เฮ้ย ผมต้องถีบยอดหน้า
ทำไมล่ะ มึงจะให้กูเล่นกินนมกระป๋องใช่ไหม
เออ ไม่ใช่พี่แกทำอย่างนี้ใครจะหาจะจ้างแกไปเล่า
อ่ะเดี๋ยวเรียกขวัญเลยดีกว่า
เรียกขวัญเลยเหรอ
ขวัญนาเอ้ยขวัญมาหรือยัง
ยัง
ขวัญมาหรือยัง
ยัง
สงสัยขวัญยังไม่มา
ไปไหนเว้ย
น่าจะแอบดูดมาอยู่ข้างเมน
ไอ้บ้าถ้าลมแรงแบบนี้ต้องเข้าไปในในปล่องไหนนะ
โอ้โหเดี๋ยวก็จะมาว่าทั้งหมดนะสิ
อ่า
พ่อนาเอ้
ยังไม่จบ
ย พ่อนาเอ้ย
เอ๋ย
หญิงรู้จัก
รู้จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก
ถามอะไรตอบได้
ตอบได้ นี่มันอับดุลมันเนี่ยเฮ้ย แกนี่ไปเลย
พ่อนาเอ้ย
ไม่จบ
พิธีการเขามารอ พ่อนากับเราจะมัวเล่นกันอยู่ทำไม
ไม่เป็นไรให้พี่ก่อนรอไปก่อนนะฮะ
พิธีกรบอกว่ารอได้อีกแป๊บเดียวถ้านานกว่านั้นพ่อนาอาจจะโดนส้นตีน
เออหยอกเล่นหยอกเล่นอย่างน้อยก็มีพี่ตอนหน้าสองกลุ่มนี้นะ วันนี้มันไกลไปนิดนึงนะอาจจะเรื่องของการสื่อสารนะอาจจะพูดคุยกันไม่ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะ
ครับ เอาอย่างนี้พี่อยู่ตรงนั้นน่ะ พี่มองเห็นเป้าผมไหมครับ
นี่ เป้าใหญ่ขนาดนี้
เขาบอกทำไมกลมไข่กลมขนาดนี้
ครับผมอันนี้ของจริงไหมเนี่ย
เอ้า มึงมาถามอย่างนี้กูอายกันนะเนี่ย
อายใคร
น้องจงน้องเจนเขาก็มากันใหม่
เฮ้ย
มึงมาถามว่ามีของจริงหรือเปล่า
ของจริงค่ะ
เจน
เฮ้ยไม่ต้องไปโทรมาละ
เฮ้ย
เดี๋ยวผัวมันก็ถีบเอาละ
อะไรนะ
เดี๋ยวผัวมันก็ถีบเอาละ
ผัวมันใครวะ
กูเกลียดพี่แน่ อย่าอย่าโอ้ยเพื่อนหมดเลย
เกาเป็นหมาท้องฟ้าเลยไอ้เหี้ย อ่ะช่วงนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเข้าสู่ช่วงพิธีการด้านหน้าเวทีนะครับแล้วก็จะดำเนินการทำพิธีการกันสักช่วงหนึ่ง
ครับผม ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วในพิธีการย่อมมีพิธีกร
ครับผม
เพราะฉะนั้นแล้วเรียนกราบเรียนเชิญท่านพิธีกรขึ้นสู่ด้านบนเวที
ครับ
ถ้าเกิดท่านพิธีกรยังไม่ขึ้นบนเวที
ครับผม
เราสองคนนี้ก็จะยืนอยู่บนเวที
และพิธีกร
จนกว่าท่านพิธีกรจะขึ้นบนเวทีท่านพิธีกรมา
ครับ มาแล้ว
เสียงปรบมือต้อนรับท่านพิธีกรของเราด้วยครับผม ปรบมือหน่อยจ้า
เอาไว้ที่พระเลย